สงสัยเป็นที่ซ่อนน้องจีน่า ตำรวจพิสูจน์หลักฐานขอหมายศาลลุยค้นบ้านหาหลักฐานมัด วันที่ 10 กันยายน 64 ผู้สื่อข่าวรายงานความคืบหน้าคดีการหายตัวไปของน้องจีน่า เมื่อช่วงค่ำของวันที่ 5 กันยายนที่ผ่านมา ในหมู่บ้านห้วยฝักดาบ หมู่ 19 อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ ก่อนจะพบตัวอยู่ในกระท่อมห่างจากหมู่บ้านประมาณ 2 กิโลเมตร เมื่อวันที่ 8 กันยายน 64โดยหลังพบตัวน้องจีน่า ตำรวจยังคงเดินหน้าทำงานต่อเพื่อคลี่คลายคดีว่าเป็นใครที่อุ้มน้องไป และเพื่อจุดประสงค์อะไร โดยได้เรียกสอบผู้เกี่ยวข้องและหาหลักฐานอย่างต่อเนื่อง โดยล่าสุดเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมา มีรายงานว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.แม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ พร้อมกับตำรวจพิสูจน์หลักฐานนำหมายศาลจังหวัดเชียงใหม่ เข้าตรวจค้นบ้านพักหลังหนึ่ง ในหมู่บ้านห้วยฝักดาบ อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ เพื่อหาหลักฐานหลังสงสัยว่าบ้านหลังนี้อาจจะเป็นที่พาน้องจีน่ามาซ่อนไว้ ซึ่งบ้านหลังนี้อยู่ไม่ไกลจากบ้านของพ่อแม่น้องจีน่ามากนัก ห่างกันเพียงประมาณ 150 เมตร
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ